นี่คือพุดดิ้งวานิลาคาเวียร์รสชาติจะเป็นยังไงวะ ButterWiz วันนี้ชวนมาทำของหวานปนคาว ที่ออกมารสชาติจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลย ขั้นแรกเราจะทำคาราเมลก่อนครับโดยเอาน้ำตาล4ช้อนโต๊ะผสมน้ำ2ช้อนโต๊ะแล้วก็เคี่ยวจนกระทั่งเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ จากนั้นก็เอาคาราเมลมาใส่ลงในแม่พิมพ์ให้เป็น layer บนสุดของพุดดิ้งครับ หลังจากนั้นก็พักเอาไว้ก่อน ต่อมาจะทำส่วนผสมหลักของพุดดิ้งกันครับ โดยเริ่มจากการเคี่ยวนม ใช้ประมาณ 500 ml แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ เคี่ยวจนกระทั่งน้ำตาลละลาย แล้วก็นมก็เดือด จากนั้นก็พักเอาไว้ก่อนครับ แล้วก็มาทำส่วนผสมต่อไปคือตอกไข่เข้าไป 2 ฟอง แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลา ผมเลือกใช้ยี่ห้อแมคคอมิกครับ เพราะรู้สึกว่ากลิ่นหอมที่สุดแล้ว ใส่ไปประมาณ 1 ช้อนชา แล้วก็ตีให้เข้ากันกับไข่ จากนั้นก็ตามด้วยส่วนผสมลับของเราก็คือไข่ปลาคาเวียร์นั่นเอง ปกติเขากินเป็นของคาวกันนะ แต่นี้เรามาใส่ของหวานมันจะออกมาเป็นยังไงนะ เพราะเคยเห็นต่างประเทศเขากินคาเวียร์คู่กับไอศครีม ก็เลยอยากรู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง หลังจากผสมนมกับไข่จนเข้ากันดีแล้วก็นำมาใส่แม่พิมพ์ของเราลงไปได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปอบในถาดใส่น้ำให้คล้ายๆกับการนึ่ง คลุมด้วยฟอยล์ไว้ด้วยครับ หน้าเขาจะได้ไม่ไหม้ แล้วก็เทน้ำใส่ลงไปในถาดประมาณสัก 2-3 เซน แล้วก็เอาเขาใส่เตาอบอุณหภูมิประมาณ 140 ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ ก่อนจะกินอย่าลืมแช่เย็นก่อนครับ อันนี้ผ่านไป 6 ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราเอาเขามาคว่ำกันจะได้ดูว่าออกมาเป็นยังไง 1 2 ฮึบ ออกไหมออก โอ้โห ออกมาเป็นยังไงเนี่ย จุดดำๆพวกนี้คือไข่ปลาคาเวียร์ที่เราใส่เข้าไปนั่นเอง เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดีกว่าครับว่าจะออกมาเป็นยังไง เริ่มด้วยกลิ่นก่อนครับ หอมวานิลาแล้วก็มีกลิ่นไข่ปลาคาเวียร์นิดๆ รสชาติซับซ้อนใช้ได้เลยฮะ มีความหวานหอมของพุดดิ้งวานิลา แล้วก็มีความเค็มของไข่ปลาคาเวียร์ แต่ถ้าใครไม่ชอบความแปลก แค่กลิ่นวานิลาของแมคคอมิกก็ทำพุดดิ้งแสนอร่อยได้แล้วครับ